สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ครัวคุณแมวขอนำเสนอวิธีการทำวาฟเฟิลสูตรโยเกิร์ตนะคะ วันนี้เรามาดูกันนะคะนี่ค่ะ การตกแต่งเออวาฟเฟิลโยเกิร์ตนะคะด้วยผลไม้รวม ก็ซึ่งผลไม้รวมก็จะมีสตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่แล้วก็แบล็คเบอรี่ค่ะ แล้วก็กีวีนะคะ ซึ่งท่านผู้ชมสามารถตกแต่งได้ตามใจชอบนะคะ ว่าชอบผลไม้รวมแบบไหน แล้วก็จะมีการตกแต่งอีกอย่างหนึ่งก็คือการใส่วิปปิ้งครีมนะคะ ซึ่งก็จะและจะมีการสาธิตวิธีการใส่ไส้ต่างๆ มาให้ชมนะคะ มาติดตามชมกันนะคะว่าเรามีส่วนผสมอะไรกันบ้างนะคะ นี่คือส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ท่านผู้ชมเริ่มจากของแห้งก่อนเลยนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ น้ำตาลทรายป่นค่ะ เกลือป่นค่ะ ผงฟูค่ะ แล้วก็ส่วนผสมของเหลวนะคะ ก็มีโยเกิร์ตค่ะ นมสดค่ะ ไข่ไก่ค่ะ น้ำมันพืชค่ะ แล้วก็วานิลานะคะ วานิลานี้ถ้าเพื่อนๆไม่มีหรือท่านผู้ชมไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เรามาทำกันเลยนะคะ เตรียมอ่างผสมก่อนนะคะ ท่านผู้ชมแล้วเราก็ใส่แป้งสาลีนะคะ แป้งสาลีนี้ต้องร่อนก่อนนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เราผสมของแห้งก่อนนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือป่นค่ะ ผงฟูนะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ พอคนเข้ากันแล้วต่อไปเราจะผสมเอ่อประเภทของเหลวนะคะ ของเหลวเราก็จะมีโยเกิร์ตนะคะ นี่ค่ะ โยเกิร์ตนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่โยเกิร์ตลงไปให้หมดเลยนะคะ น้ำมันพืชค่ะ ที่เหลือก้นที่สามารถเก็บไว้เอ่อไว้ใช้เวลาตอนอบขนมได้นะคะ เสียดายค่ะ นี่ค่ะ ไข่ไก่ค่ะ แล้วก็นมสดนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ นมสด แล้ววานิลาค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีวานิลาก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ใส่ลงไปหนึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นเราก็มาเอ่อใช้ตะกร้อมือผสมให้เข้ากันนะคะ นี่นะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ ทำง่ายค่ะ ไม่ต้องใช้เครื่องตีเลยนะคะ เห็นไหมคะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าแป้งยังเป็นเม็ดอยู่นิดหน่อยนี่ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องถึงกับเนียนมากก็ไม่เป็นไรค่ะสูตรนี้นะคะ พอได้แป้งลักษณะนี้แล้วนะคะ เข้ากันดีแล้วเพื่อนๆก็พักไว้ ยี่สิบ นาทีค่ะ แล้วค่อยเอามาเอ่อหยอดบนเตาอบเอ่อรังผึ้งนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันค่ะ ท่านผู้ชมคะเอ่อดิฉันทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีนะคะ ได้เวลาแล้วนะคะ แล้วเราก็เดี๋ยวเราจะมาวอร์มเตาก่อนนะคะ เตาอบนะคะ แล้วจากนั้นเราก็จะก่อนที่จะตักหยอดเราต้องคนแป้งก่อนนะคะ ดิฉันจะเปิดไฟวอร์มเตาก่อนนะคะ นี่นะคะ เตาอบรังผึ้งค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะ ส่วนบ้านเราอย่างของเมืองไทยก็จะเป็นประเภทสี่เหลี่ยม สมัยนี้ก็เมืองไทยก็อย่างนี้ก็มีนิยมเข้าไปแล้วนะคะ แถวสยามพารากอนอะไรขนมวาฟเฟิลพวกนี้ก็กำลังเป็นที่นิยมนะคะ ไฟตรงนี้คือ power นะคะ สีแดง เมื่อสีเขียวขึ้น ready เดี๋ยวเอ่อพร้อมแล้วเราก็จะ เราก็จะเปิดเตาออกแล้วก็ทาน้ำมันนะคะ ดิฉันเซตไปที่ไฟปานกลางนะคะ ให้ไฟปานกลางนะคะ เพราะครั้งครั้งแรกถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยลองเตาก็ก็ก่อนที่จะทำก็อบเตาก่อนนะคะ แล้วก็ลองสักแผ่นหนึ่งก่อน เพราะเตาใหม่ๆเนี่ยจะติด จะติด ฉะนั้นจะต้องอบอบอบแล้วก็วอร์มเตาก่อนนะคะ ก่อนที่จะหยอด หยอดไปแผ่นหนึ่งแล้วเพื่อนๆทำหลายๆครั้งเนี่ยคราวนี้เตาเพื่อนๆก็จะชินกับการทำขนมก็จะก็จะออกง่ายไม่ติดนะคะ เดี๋ยวเมื่อเตาพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้เตาของดิฉันก็พร้อมแล้วนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าทำกันยังไงนะคะ คนก่อนนะคะแป้งนะคะ ทาด้วยน้ำมันพืชหรือเนยก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเอ่อเนยก็ทาด้วยน้ำมันพืชก็ได้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ติดเตาอะค่ะ ซึ่งเตาใหม่ๆนี่ก็จะติดง่ายนะคะ ฉะนั้นขอแนะนำว่าให้ทาน้ำมันก่อนนะคะ ค่ะ ร้อนได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็คนแป้งก่อนนะคะ แล้วก็ตักหยอดให้ทั่วนะคะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ปิดฝาแล้วนะคะ แล้วก็กลับด้านนะคะ แล้วก็ล็อกเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้กลิ้งไปไหนนะคะ ก็เซตไว้ประมาณห้านาทีนะคะ ห้านาทีจนขนมสุก เพื่อนๆอาจจะสังเกตที่ควันก็ได้ค่ะ ควันจากเตาเนี่ยจะฟุ้งขึ้นมาเวลาที่เดือดนะคะ เมื่อควันสงบลงหรือควันจางหายไปหมดก็แสดงว่าขนมสุกแล้วสามารถเปิดดูได้นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นควันที่ออกจากเตาอบนะคะ พอให้ควันหายและควันสงบนะคะ ก็จะเป็นอันว่าขนมสุกนะคะ รอให้ควันควันที่ฟุ้งขึ้นมาเนี่ยนะคะ สงบลงหรือว่าจางหายไปก่อนนะคะ เพื่อนๆสามารถเช็คได้อีกทีว่าขนมเหลืองหรือยังสุกหรือยังนะคะ ถ้ายังไม่สุกเราก็สามารถอบต่อได้นิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆจะเห็นนะคะว่าเตาตอนนี้เอ่อควันตอนนี้เริ่มจะจางลงแล้ว เริ่มจะน้อยลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเมื่อขนมสุกแล้วเอ่อควันเนี่ยก็จะหายไปหมดนะคะ ตอนนี้ควันก็เริ่มหายไปจะหมดแล้วนะคะ เรามาเช็คขนมกันนะคะ กลับด้านค่ะ เตาใครที่กลับด้านได้กลับนะคะ แล้วมาเปิดดูนะคะ ว่าขนมสุกหรือยัง สุกแล้วนะคะ เหลืองออกมาติดออกมานะคะ เพื่อนๆก็ใช้ไม้พายเนี่ยค่ะ แซะลงมานะคะ นี่นะคะ จากนั้นเราก็ต้องเอาใส่ตะแกรงนะคะ ใส่ตะแกรงนี่นะคะ ตะแกรงที่เตรียมเอาไว้นะคะ จับออกมาเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้แล้วค่ะ วาฟเฟิลค่ะ อันนี้ดิฉันไม่ได้ใส่ไส้นะคะ เดี๋ยวจะทำที่ใส่ไส้ให้ดู เอ่อ ที่ ที่มีไส้ให้ดูนะคะ เป็นไงคะ เพื่อนๆจะทานร้อนๆก็ได้นะคะ หรือว่าจะรอให้เย็นแล้วก็ไปแต่งหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกแผ่นหนึ่งนะคะ ฉันจะทำให้ดูอีกแผ่นหนึ่งนะคะ ว่าเออใส่ไส้ทำยังไงนะคะ วอร์มเตา เออ ฉันขอทาน้ำมันวอร์มเตาก่อนนะคะ ทาทั้งข้างล่างข้างบนเลยนะคะ เตาใหม่ๆค่ะขยันทาน้ำมันนะคะ หรือทาเนยนะคะ แต่ถ้าเกิดเตาเก่าเนี่ยไม่จำเป็นก็ไม่ต้องทาก็ได้ค่ะ เพราะว่าจะติดเพราะว่าเป็นเทฟลอนนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะให้ดูนะคะ อีกเอ่ออันหนึ่งที่ฉันจะมาใส่ไส้ค่ะ นี่นะคะเป็นเอ่อข้าวโพดค่ะนะคะข้าวโพดเหลืองๆบ้านเรานะคะ หรือจะเรียกว่า sweet เอ่อเอ่อ sweet corn ก็ได้นะคะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้หรืออันนี้ดิฉันใช้เอ่อข้าวโพดที่เอ่ออยู่ในกระป๋องของที่อังกฤษนี่นะคะ เพราะว่าเป็น sweet corn ที่ทำสำเร็จรูปแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้ก็รินน้ำออกก่อนนะคะ ดิฉันจะมาผสมให้ดูเตาของเราก็พร้อมแล้วค่ะ นี่นะคะ คนก่อนนะคะ คนก่อนแล้วก็ ฉันจะใส่ข้าวโพดไปแค่ช้อนเดียวนะคะ เพราะเพื่อนๆจะใส่มากนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ติดเตา เพราะว่าเอ่อ ส่วนผสมของน้ำจากข้าวโพดเนี่ยนะคะ แล้วก็คลุกกันอย่างนี้นะคะ ใส่เข้าไปนะคะ ตักเพิ่มอีกหน่อยแล้วก็เทลงไปเลยนะคะ หยอดลงไปเลยค่ะ แล้วก็เติมแป้งไปอีกหน่อยนะคะ เพื่อให้เต็ม พิมพ์นะคะ เต็มเตานะคะ นี่นะคะ จากนั้นก็ปิดฝาค่ะ นะคะ ปิดฝาแล้วเพื่อนก็กลับด้านค่ะ กลับด้านแล้วตัวนี้มีด้ามล็อกก็ล็อกเอาไว้เพื่อที่จะไม่ให้เอ่อขนมพลิกไปอีกด้านหนึ่งนะคะ รออีกห้านาทีนะคะ ให้ขนมสุกแล้วเรามาเอาออกค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะ ขนมของเราก็สุกแล้วเรามากลับกันดูนะคะ มาดูนะคะว่าจะเหลืองสวยน่าทานไหมคะ เห็นไหมคะ เราก็เขี่ยลงมานะคะ ตัวนี้จะติดหน่อยเพราะว่าเราใส่ส่วนผสมของข้าวโพดลงไปนะคะ เพราะว่าน้ำจากข้าวโพดที่เราต้มข้าวโพดต้มนะคะ มันจะทำให้ติดหน่อยเดี๋ยวเราก็ค่อยๆแซะเอานะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็มาใส่ถาดนะคะ ถาดตะแกรงนะคะ รอให้เย็นนะคะ หรือเพื่อนๆจะทานร้อนๆก็อร่อยค่ะ ทั้งนุ่มทั้งกรอบนะคะ เราก็ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วค่อยมาแต่งหน้านะคะ อีกตัวเอ่ออีกอีกอีกแบบนึงที่ฉันจะมาสาธิตการใส่ช็อกโกแลตชิพให้ดูนะคะ นี่นะคะไส้ช็อกโกแลตชิพนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าทำไงนะคะ ตอนนี้เตาก็ใกล้จะพร้อมแล้วนะคะ คนแป้งก่อนนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะมาใส่ช็อกโกแลตชิพกันนะคะ สักช้อนหนึ่งก็พอค่ะนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะเดี๋ยวจะเหนียวติดค่ะ ผสมลงไปเลยนะคะ เตาพร้อมแล้วนะคะ หยอดลงไปเลยนะคะ ตักเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะได้ทั่วๆค่ะ ใส่ให้ทั่วนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นปิดเตานะคะ และกลับด้านค่ะ และล็อกไว้นะคะ รอให้สุกก่อนนะคะ แล้วเรามาดูกันค่ะ ตอนนี้ขนมของเราไส้เอ่อช็อกโกแลตชิพก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆค่อยๆเขี่ยนะคะ ค่อยเขี่ยลงนะคะ จะได้สวยค่ะ จากนั้นเราก็มาตักใส่ตะแกรงเลยนะคะ ไม่ค่อยร้อนมากนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้มือช่วยได้ค่ะ นี่นะคะ ช็อกโกแลตชิพนะคะ ตัวนี้ไส้ข้าวโพดที่ดิฉันทำไว้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันอีกนะคะ คราวนี้เราจะมาใส่ไส้เอ่อถั่วกันนะคะ อันนี้เป็นถั่ววอลนัทนะคะ นี่ค่ะ นะคะ เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ วอลนัทนี่เป็นเอ่อถั่วที่มีประโยชน์แล้วนะคะ ต่อสุขภาพนะคะ healthy ค่ะ เราจะมาผสมกันนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ แป้งจะได้ติดถั่วหน่อยนะคะ แล้วก็มาหยอดเลยค่ะ นะคะ เติมแป้งไปให้เต็มนะคะ เช่นเคยค่ะ ปิดฝาค่ะ แล้วพลิกกลับนะคะ แล้วรอจนกว่าจะได้ห้านาที หรือว่าจนกว่าควันจะหมดนะคะ เป็นอันว่าขนมสุกค่ะ เพื่อนๆคะ เอ่อ ให้เพื่อนๆสังเกตนะคะ ถ้ามีขนมเนี่ยค่ะ ขนมเอ่อย้อยออกมาหรือว่าล้นออกมาอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เราสามารถมาตัดเอากรรไกรตัดออกทีหลังได้หลังจากสุกแล้วนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องรีบไปเช็ดนะคะ ปล่อยให้เขาสุกอย่างเอ่อสุกตามเตาไปเลยนะคะ เดี๋ยวแล้วเราก็เอากรรไกรตัดรอบๆให้เป็นทรงสวยนะคะ ตอนนี้ขนมก็ได้ที่แล้วเรามาดูกันนะคะ มันจะกลับให้ดูนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เราก็มาใส่ถาดนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆจะเห็นนะคะว่านี่ค่ะ เอ่อ ขนมที่เป็นริมที่ล้นออกมา เราสามารถใช้มีดตัดหรือกรรไกรตัดได้นะคะ ทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ แล้วก็มา เอ่อ แต่งอีกทีนึงนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ วาฟเฟิลโยเกิร์ตของเรานะคะ หรือขนมรังผึ้ง เอ่อ โยเกิร์ตนะคะ สูตรนี้ใส่โยเกิร์ตนะคะ สูตรหน้าดิฉันจะมานำเสนอใส่นมสดให้ดูอีกสูตรหนึ่งนะคะ เป็นไงคะ เราก็มีการแต่งหน้าสองสไตล์นะคะ สไตล์ผลไม้รวมนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะใส่น้ำผึ้งเข้าไปด้วยเพื่อความเอ่อหวานเพิ่มความหวานอีกหน่อยนึงนะคะ นี่ค่ะ ผลไม้รวมผลไม้สดนะคะ อร่อยค่ะ และอีกสไตล์หนึ่งก็จะเป็นสไตล์เอ่อวิปปิ้งครีมนะคะ นี่ค่ะ โรยช็อกโกแลตชิพหน่อย หรือว่าถ้าเกิดใครชอบซอสช็อกโกแลตก็ใส่ซอสช็อกโกแลตก็ได้นะคะ แต่ดิฉันชอบน้ำผึ้งก็เลยโรยน้ำผึ้งอะค่ะ เพราะน้ำผึ้งก็ดีต่อสุขภาพนะคะ เป็นไงคะ น่าทานไหมคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจยังไงก็ลองทำทานดูนะคะ เพราะทำไม่ยากค่ะสูตรนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ